นักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสจะไปเกาะเต่าสุราษฎร์ธานีนะครับแต่ว่าคนขับรถดันพาไปดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ พอรู้ตัวว่าผิดก็โดนทิ้งไว้กลางทางนะครับจนต้องโบกรถขนผักกะหล่ำปลีที่จะไปราชบุรีขึ้น แต่ดันลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่สุพรรณบุรีจนตำรวจต้องเข้าช่วยเหลือครับ อยู่กับผม Janlo Talks นะครับนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสคนนี้อายุ ยี่สิบสอง ปี ชื่อว่านายแจ็คนะฮะมาท่องเที่ยวประเทศไทยเป็นครั้งแรก ก็ตั้งใจจะเดินทางไปที่เกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็ว่าจ้างรถเนี่ยให้พาไปส่ง แต่คนขับรถเนี่ยดันเข้าใจผิดนะฮะเหมือนจะสื่อสารกันผิด ดันพานายแจ็คเนี่ยไปที่ดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่นะฮะมารู้ตัวว่าไปผิดที่กันคือก็คือตอนถึงจังหวัดลำพูนแล้วนะครับแต่ว่าคนขับเนี่ยดันทิ้งนายแจ็คไว้กลางทางนะครับจนนายแจ็คเนี่ยต้องมีการโบกรถขนกระหล่ำปลีนะฮะที่กำลังจะเดินทางไปส่งกระหล่ำปลีที่ราชบุรีขึ้นไป ระหว่างทางนะครับก็ได้แวะพักกินข้าวที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่สุพรรณบุรีนะครับแต่ว่านายแจ็คเนี่ยดันลืมกระเป๋าตังค์แล้วก็เอกสารสำคัญไว้ที่ปั๊มแห่งนี้ ก็มีพลเมืองดีนะครับไปแจ้งสภ.สุพรรณบุรีเอาไว้นะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นของนายแจ็คนี่แหละที่อยู่บนรถขนผักกะหล่ำแบบนี้ ตอนนั้นเนี่ยน่าจะเดินทางไปที่อำเภอสองพี่น้องแล้วนะครับทางตำรวจสภ.สุพรรณบุรี ก็เลยแจ้งไปที่ตำรวจสภ.สองพี่น้องให้สกัดรถบรรทุกขนผักกะหล่ำไว้หน่อยนะครับพอสกัดไว้ปุ๊บเนี่ยตำรวจก็ไปแจ้งนายแจ็คว่าลืมกระเป๋าตังค์ไว้นะนายแจ็คก็ตกใจเลยนะครับเพราะว่ามีเอกสารสำคัญอยู่ในนั้นด้วยนะครับจะให้คนขับรถขนผักเนี่ยไปส่งก็โดนปฏิเสธนะครับเพราะว่าเขาก็ต้องรีบไปส่งผักที่ราชบุรีนะครับตำรวจสภ.สองพี่น้องก็เลยต้องอาสาพานายแจ็คเนี่ยกลับไปเอากระเป๋าตังค์ที่สภ.เมืองสุพรรณบุรีนะครับพร้อมกับตำรวจที่นั่นก็พานายแจ็คเนี่ยไปค้างคืนที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งนะฮะพอรุ่งเช้าก็เลยพาไปส่งที่บขสแล้วก็นั่งรถไปที่เกาะเต่าสุราษฎร์ธานีต่อไปนะครับนายแจ็คก็บอกว่าเนี่ยตำรวจไทยสุดยอดมากๆเลยครับไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ